ตัดรีวิวนะพี่นะ ตัดรีวิว Men Jeans นะคะ ขายาวชายรวมแบรนด์นะพี่นะ ขายาวชายรวมแบรนด์ ราคาถูกค่ะ เน้นขายง่ายขายไวนะคะ ต้นทุนตกในกระสอบตัวหนึ่งไม่ถึง สามสิบ บาทเลยพี่ ถูกมากๆเลยนะคะ ถูกมากๆเลย โปรโมชั่นตอนนี้ปูจัดให้เลย ลูกใหม่ ลูกใหม่รวมส่งให้ฟรีนะคะ ลูกใหม่รวมส่งให้ฟรี ส่วนลูกรีวิว ลูกนี้ลด ห้าร้อย แถมรวมส่งฟรีด้วยนะคะ ส่วนลูกใหม่ไม่ต้องเสียใจ ถึงจะไม่ได้ลดแต่ปูรวมส่งให้พี่ฟรีเลยนะคะ งานสวยทุกตัว งานสวยทุกตัว นี่ปูยิงไฟสี่ดวงเลยนะ ให้ลูกค้าได้เห็นงาน ให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่า งานในกระสอบถึงแม้จะเป็นกระสอบราคาถูก แต่พี่ดูได้เลยนะคะ ตูดไม่บาง เป้าไม่ขาด งานโอเคมากนะคะ ปลายขาดเดิมๆ ยี่ห้อมีปน มีทั้งยีนยืด นี่ Dickies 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 มีทั้งยีนยืด ยีนไม่ยืด ขาเดฟ ขากระบอกตรง ขากระบอกเล็ก Dickies ใช่ไหมอ่ะ Dickies อีกแล้วนะคะ นี่ขนาดกระสอบเบอร์สามนะ ขายง่ายขายไวพี่ ราคาถูก พี่คัดแยกได้เลยนะคะ ไซส์ standard เลยพี่ สามสิบถึงสามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง มีบ้างแต่ในกระสอบนะคะ ที่ปูดูมาเนี่ย ประมาณห้าตัว ประมาณห้าตัวโดยประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ยี่สิบแปด จนถึง สามสิบสี่ จะเยอะหน่อย ให้ลูกค้าได้เห็นงาน ราคาถูก รอบใหม่นะคะ รอบใหม่ ตู้มาลงเนี่ย ในตู้นะพี่นะ มีทั้งหมดแค่ ยี่สิบเอ็ด ก้อน มีแค่ ยี่สิบเอ็ด ก้อนเท่านั้น เมื่อกี้ดีเซลปะ ไม่แน่ใจจำไม่ได้ เวอร์ซาเช่นะตัวนั้นนะโยนไปนะเวอร์ซาเช่ Dickies ส่งช้างด้วย พี่หมีอย่ารีบปูดูไม่ทัน ยกอีก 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 เออ สีโคตรเข้มเลยอะดูดิ ขาเดฟๆ สวยๆ ตัวนี้อะไรอ่ะ Wrangler ค่ะ Wrangler Wrangler สไตล์ขาดเดิมๆนะคะ ผ้ายืดนะพี่นะ ผ้ายืด ตัวนี้ก็ Wrangler นะคะ Wrangler ตัวนี้อะไรอะไรอะไร Diesel ค่ะ Diesel อ่า ตัวนี้ Rooster นะคะ นี่ผ้ายืดผ้ายืด นี่เห็นไหมตัวนี้อะไรอ่ะ เหมือน Uniqlo เลยอ่ะ ปุ๊กขอดูป้ายหน่อยได้ไหมปุ๊กมองไม่เห็นอ่ะ อ่า ตัวนี้ Uniqlo นะคะ ตัวนี้ Uniqlo American Eagle ค่ะ ตัวนี้ดีเซลค่ะ ดีเซลนะคะ นี่ยิงไฟกันแบบสี่ดวงเลยอะเพื่อไม่ได้ไม่ได้ต้องการให้พี่หมีดูขาวขึ้นนะ แต่อยากให้ลูกค้าน่ะ เห็นกางเกง เห็นความสดของกางเกงว่า เฮ้ย ถึงแม้จะเป็นกระสอบราคาถูกอะ แต่งานอะสวยอะมีกาฮาร์ดด้วย เออ เอาดิ นี่ ตัวนี้อะไร ตัวนี้อะไร มองไม่เห็นยี่ห้อแต่เป็นงานป้ายหนังนะ ขากระบอกเล็กด้วย ผ้ายืดนะคะ ด้านหลังด้านหลังหน่อย เดี๋ยวลูกค้าจะงงว่ากางเกงปะ เขาทำสไตล์นะพี่ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะเนี่ยไปไปต่อ ฮะไซส์ใหญ่สุดเนี่ยสามแปดถึงประมาณสักสี่สิบ สี่สองเนี่ย เท่าที่ปูดูนะคะ ลูกลูก test ลูกรีวิวลูกเนี้ยมีประมาณห้าตัว ประมาณนะคะ Denizen Levi's ค่ะ ที่เหลือนะพี่นะ อาริโซนาค่ะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบหก ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่นี่เยอะเลย Wrangler ค่ะ กระสอบราคาถูกเน้นขายง่ายขายไวนะคะพี่ ใครรับลูกใหม่ พี่แจ้งได้เลย ตู้ล็อตใหม่ มาลงยี่สิบเอ็ดก้อน บุ๊รวมส่งให้ฟรีไปเลย ถึงแม้จะเป็นกระสอบราคาถูก บุ๊ก็ส่งให้ลูกค้าฟรีนะคะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าส่งเพิ่มปลายทาง แก๊ปค่ะ แก๊ปตัวเมื่อกี้แก๊ปนะคะ คนยกของเราเร็วนิดนึง อ๋อ อันนี้เขาเรียกอะไรวะ กระเป๋าข้างเรียกไม่ถูกว่ะ ช่างมัน <laughs> เออ ยี่ห้อปนนะคะ ตัวนี้ ซี เค ค่ะ Calvin Klein นะคะ อ่า ไปค่ะ ไป แจ่มๆเลยพี่ ตูดไม่บาง เป้าไม่ขาดพี่ ขายได้ทุกตัว ขายได้ทุกตัวนะคะ พี่โอเนวี่ค่ะ พี่คัดแยกหัวได้เยอะเลยนะ ถึงแม้จะเป็นกระสอบราคาถูกนะ แต่พี่ดูได้เลยว่าสีเข้มเยอะ ผ้าสะอาดมาก Dickies ทรงช่าง
อีกครั้ง
เออ ไอตัวเมื่อกี้อะที่พี่โยนไปอะไอ้นั้นน่ะ ดี เค เอ็น วาย นะ เออ ยี่ห้อนะ ในยี่ห้อเยอะ ยี่ห้อเยอะ Banana Republic ค่ะ Wrangler ค่ะ อ่านไม่ออก Route sixty-six ค่ะ ตัวนี้น่าจะใหญ่สุดในกระสอบแล้วนะคะ น่าจะประมาณสักสี่สิบสี่ โอ้ยขาเดฟมากเลย ดูดิ สไตล์ขาดเข่าด้วย โอ้ย ตัวนี้ก็ขาเดฟนะ แบบยิงไฟลูกค้าเห็นเต็มที่เลยอะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนี่ ตัวอันนี้ใหญ่สุดตัวที่สองนะคะ พี่ดูได้นะคะ อ่า เป็นไงล่ะ เบลหลังค่ะ ตูดโพด้วย Wrangler ค่ะพี่ขา โอเคเลย มาค่ะ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ รอบนี้นะพี่นะ ตู้ล็อตใหม่มาลงแค่ ยี่สิบเอ็ด ก้อนเท่านั้น พี่ ใครรับลูกใหม่ แคปรูปนี้แล้วแจ้งเข้ามาทางไลน์หรือทางเพจ เฟซบุ๊ก ได้เลยนะคะล็อตนี้เอาไปเลยพี่รวมส่งให้ฟรีๆรวมส่งให้ฟรีๆนะคะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าส่งปลายทางเพิ่ม ไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหนค่าส่ง สอง สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย ปุ๊จ่ายให้ โอเคไหมนะคะ แค่รอบนี้นะ แค่รอบนี้นะคะ สั่งสินค้าสอบถามทางไลน์หรือทางเพจ เฟซบุ๊ก นะคะ แล้วแคปรูปนี้เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ คลิปต่อไปเตรียมตัวรอได้เลยค่ะพี่ สวัสดีค่ะ